สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงความปังของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรากันอีกแล้วครับ ล่าสุดแฟนๆก็ปลื้มกันสุดๆเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ทางเพจหลักของ fivb ไม่ว่าจะเป็นเพจหลักอย่างเป็นทางการของ fivb ที่ได้มีการเปลี่ยนภาพสาวไทยของเราเป็นภาพหน้าปก ถือว่า fivb ตั้งภาพสาวไทยของเราเป็นภาพที่สองแล้วครับ โดยตั้งภาพนี้ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ในขณะที่อีกเพจหนึ่งของ fivb ก็คือเพจของ Volleyball Nation League นั่นเอง ก็ได้มีการเปลี่ยนภาพหน้าปกเป็นภาพของสาวไทยของเราเช่นเดียวกันครับ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เท่ากับว่าตอนนี้เพจหลักของ fivb ทั้งสองเพจขึ้นภาพหน้าปกเป็นภาพสาวไทยทั้งสองเพจเลยครับ สุดยอดสุดปังมากๆ ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรแต่เราก็ภูมิใจครับ เพราะว่าการที่เราจะได้ขึ้นปกเป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝีมือที่มีผลต่อกระแสของแฟนคลับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการจะกลายเป็นทีมที่สามารถเรียกเรตติ้งและมีฐานแฟนคลับแบบนี้ไม่ได้มีกันง่ายๆครับ แต่มีในนักตบลูกยางสาวไทยของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทยครับ สุดยอดมากๆ รอเชียร์ต่อใน วี เอ็น แอล สามสิบ พฤษภาคมนี้ครับ